เกณฑ์ทหารนิดนึงค่ะยังไงเอ่ย
ปีแรกยังไง
ครับก็ปีนี้ผมก็ต้องผ่อนผันไปก่อนครับก็มีคุยกับทางมหาลัยให้มหาลัยช่วยจัดการให้ครับเพราะเรายังเรียนอยู่เขาก็ผ่อนผันให้จนเราจบครับ
เออเหตุผลที่ผ่อนผันเพราะว่า
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ยังเรียนอยู่ครับผม
เรียน
ใช่ครับ
เห็นว่าวันที่หนึ่งจะไปแย่งเอ้ยจะไป
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ ครั้งที่เท่าไหร่
ผ่อนผันเหรอครับนี่ครั้งแรกครับผมปีแรกครับปีแรกที่ผ่อนผันเพราะว่าเหมือนเพิ่งถึงเกณฑ์นะครับเขาก็เลยให้ ผ่อนผันเลยครับปีนี้
เห็นวันที่หนึ่งจะไปยื่นเอกสารแล้วใช่ไหม
ครับผมใช่ก็เดี๋ยวไป
อันนี้คือให้ทางมหาลัยดูแลหรือว่าที่บ้านดูแล
ให้มหาลัยดูแลครับเพราะว่าเขาทำให้อยู่แล้วครับเอแบกแล้วก็เขาก็เหมือนก็จะให้เขาส่งทุกอย่างให้เราแล้วเราแค่ไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เหมือนรายงานทุกอย่างให้เรียบร้อยเราก็เลยให้ทางมหาลัยจัดการดีกว่า
สาเหตุหลักๆนี่คือมีเรื่องงานกับเรื่องเรียนใช่ไหมเอ่ยที่ต้องผ่อนผัน
ก็คือจริงๆเรื่องเรียนเป็นหลักครับเรื่องเพราะว่าจริงๆเราก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ถ้าเกิดไป เขาก็เลยเหมือนบอกให้ผ่อนผันแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็ให้ผ่อนผันด้วยครับ
อืมจริงๆอย่างเรื่องละครหรือเรื่องอะไรอย่างนี้มีผลด้วยไหมคะ
ใช่ อันนี้ผมเองก็ ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่ายังไงเรา คือเราไปผ่อนผันมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนด้วย เป็นหลักซะมากกว่าแต่ยังไงละครเราก็ต้องทำงานได้อยู่แล้วเพราะเราก็ยังต้องถ่ายละครครับผม
วันเกณฑ์นี่ไปยื่นเอกสารเองเลยหรือเปล่าครับ
ครับก็คงต้องไปด้วยตัวเองครับผมเพราะว่าเขาจะให้ไปด้วยตัวเองครับเราก็เลยต้องไปด้วยตัวเองครับ
ส่วนตัวแอบมีเสียดายไหมคะปีนี้ยังไม่ได้แบบไปรับใช้ชาติอะไรเงี้ยยังไม่ได้มีสิทธิ์ลุ้นอย่างคนอื่นใบดำใบแดง
ไม่เสียดายครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าผมก็ <laughs> เรียนจบครับแล้วปีหน้าเราค่อยไปทำหน้าที่ของ รับใช้ชาติดีกว่าครับปีนี้ก็ไม่ได้
แสดงว่าตั้งใจไว้แล้วว่าปีหน้าแน่นอนจะลง
ครับปีหน้าก็จริงๆก็ ปีหน้าก็ต้องไปอยู่แล้วครับเพราะว่ายังไงปีนี้เราผ่อนผันไปแล้วก็จนกระทั่งถึงจบก็ค่อยไปครับ
เพราะอย่างทางบางคนเขาอาจจะแบบผ่อนไปเรื่อยๆจนแบบว่า
อ๋อครับผมก็จริงๆของผมก็พอถึงจบเรียนจบซะมากกว่าเพราะเอแบคเขาทำให้ถึงช่วงนี้แต่ตอนนี้ก็คิดไว้แค่นี้ครับยังไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยของเราแบบ
แล้วของเจมส์ปีหน้า
จบเมื่อไหร่ครับ
ครับจบก็คือน่าจะรับปริญญาปีหน้าเลยครับผม
อันนี้ตามเกณฑ์หรือว่าเร็วหรือช้า
ใช่ครับ ตามเกณฑ์นะเพราะว่าก็4 ปีครับผม4 ปีแล้วก็อาจจะแต่พอดีเขามีเปลี่ยนการระบบเรียนนิดนึงก็เลยอาจจะต้องเป็นรับเป็นปีหน้าครับผมจบก็คือไม่ทันครับพอดีก็เลยอาจจะต้องเป็นจบปีหน้าครับ
แสดงว่าก็ได้รับปริญญาพร้อมเพื่อนเนาะ
ครับเพื่อนจบกันพร้อมกันเต็ม <laughs> ก็เลยแต่ก็โอเคที่เราก็ทำมาเรื่อยๆเราก็พยายามเรียนมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้เหมือนก็ไม่ได้ drop อะไรมากมายก็เลย
อือหือ
ก็จบทันครับผม
ตกวันนี้ปีนี้ตอนนี้ปีสี่แล้วใช่ไหมคะเหลืออีกกี่ตัวเอ่ยที่ต้องเก็บ
ครับเพิ่งขึ้นปีสี่ครับ จริงๆก็เหลืออีกไม่เยอะครับเหลืออีกก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้
ดอกไปเยอะไหม
drop เลยครับแล้วก็ เหลือเทอมใหญ่เทอมหนึ่งเต็มๆครับแต่พอดีมันเทอมอย่างที่บอกเขาเปลี่ยนเทอมไงครับก็เลยมันก็เลยรับปีนี้ไม่ทันครับผม
อืม
เหมือนเจมส์แบ่งเวลาเรียนกับการทำงานค่อนข้างดีนะเพราะ
อืม
ครับผม
ว่าไม่ drop เลยสักตัว
ก็แบ่งให้ชัดเจนนะเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยทำงานด้วยแล้วก็เรียนก็วันไหนคือเรียนก็เรียนไปเลยก็ชัดเจนนะครับ
เกรดตกบ้างไหมคะเกรดตกบ้างไหม
ไม่ตกครับเท่าเดิมมาหลาย
อืม
เทอมนะครับผมก็พยายามทำให้มันได้ในมาตรฐานที่เราพอใจแล้วก็เราโอเคด้วยครับ
โอเค